สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้เจ้านกน้อย ลูกนกพิราบทิกทิก หายไปไหนไม่รู้ค่ะ แม่เขาก็ไม่เห็นนะคะ อันนี้น่ะเป็นนกตัวอื่นค่ะ ที่มากินข้าวที่พิรดาได้หว่านไว้ค่ะ วันนี้พิรดายังไม่ได้เจอลูกนกพิราบเลยค่ะ ไม่รู้เขาไปนอนที่ไหนไปซ่อนตัวที่ไหน ตามมาชมกันเลยค่ะ พิรดาก็มองหารอบๆสวนนะคะ ก็ไม่เจอสวนก็ใช่ว่าจะใหญ่เนาะ หายังไงก็ไม่เจอค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะเจอเขาไหมเนาะนกพิราบนี่ พอตกช่วงเย็นค่ะ เลิกงานมาก็มองออกไปในสวน เห็นลูกนกพิราบเกาะอยู่บนราวผ้าค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เห็นเขายังมีชีวิตอยู่ ผ้าพิรดาคงต้องเก็บเอามาซักใหม่แล้วค่ะ ยืนจับต้องป้องอยู่ไหม ตอนนี้ก็เป็นยามเย็นนะคะ เขาชอบบินขึ้นไปบนต้นไม้บินไปมาในช่วงเย็นๆค่ะ
คืนนี้เธอจะไปไหนอ่ะ โอ้โห จอดอยู่ จับอยู่บนราวผ้าแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่าออกบ้านไปตอนกลางคืนนะ มันอันตรายนะลูกนะ
อย่าบินออกไปข้างนอกรั้วนะ มันอันตรายนะ ถ้าเกิดว่าบินตกไปลงไปในพื้นนะ รถก็จะเหยียบแบนแต่นะทิกทิก นกน้อยตัวนี้นะคะ เป็นลูกของนกพิราบ เขาเพิ่งเริ่มหัดบินค่ะ เขาจะมาเกาะอยู่บนราวผ้าค่ะ คงจะคิดว่าจะไปทางไหนดี เพราะว่าต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้าเขานั่นแหละ คือรังของเขาที่เขาเคยนอนค่ะ คงอยากจะกลับไปบนรังที่เคยนอน เพราะว่าข้างล่างนี้มันจะมีหมา มีทั้งพิรดาเดินไปมาเนาะ ก็เข้าใจละค่ะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ มาจับต้องมองอยู่บนต้นไม้ที่ตายแล้วตรงนี้เลยค่ะ สัญชาตญาณของนกเนาะ ก็ไม่รู้เขาคิดอะไรเนาะ จะได้อยู่บนต้นไม้เหมือนนกตัวอื่นๆ คงจะดีใจมากเลยค่ะ นั่งอย่างสงบสติอารมณ์ได้แล้ว กระพือปีก วับวับ คิดว่าจะบินไปไหนอีกแล้วเนี่ย อายุของเขาก็คงจะประมาณ 6 อาทิตย์นะคะกำลังเรียนเกาะต้นไม้ แล้วก็เรียนบินค่ะ
ตกซะเนาะทิกทิกนี่ จะบินไปไหนทิกทิก
ทีนี้เจ้านกน้อยลูกนกพิราบ ตอนนี้ก็โตแล้วก็บินได้แข็งแรงแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะออกไปผจญภัยกับโลกภายนอก โชคดีนะนกน้อยทิกทิกน่ะบินเกาะกิ่งใหญ่เลยค่ะ เรียนบินไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหม นกน้อยพิราบทิกทิก เต้นไปเต้นมาบินไปบินมาบนต้นไม้นี้นะคะ เดี๋ยวก็เก่งค่ะ โอ้โอ้โอ้ตกซะเนาะโอ้โอ้โอ้เอาเอาเต้นเอากระโดด โอ้โห ทีนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ นกน้อยทิกทิกจะนอนตรงไหนล่ะคืนนี้น่ะ เกาะอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยนะคะ บางครั้งก็เห็นแม่เขามาป้อนข้าวเนาะ แต่ว่านั่นแหละเขาก็ยังเรียนรู้อยู่ ต้องรอให้แม่ดูแลไปก่อนก่อนที่จะเติบโตขึ้นกว่านี้ค่ะ นี่ไงคะนกพิราบน้อย แหมมาจับต้องป้องอยู่ข้างๆแม่ อยู่บนต้นไม้ที่สูงใหญ่เลย ก็ทำปีกแวบๆๆเหมือนเดิมกระพือปีกเหมือนเดิม เมื่อเจอแม่นั่นล่ะค่ะ ดีใจมากๆเลยที่เจ้านกน้อย บินขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ได้สมความปรารถนาแล้วนะคะ นั่งอยู่ข้างๆแม่ ได้มองเห็นท้องฟ้าที่กว้างไกลสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาชมลูกนกพิราบกำลังเรียนปีนต้นไม้แล้วก็หัดบินค่ะ
Little Twig Twig. A little twig twig. Little twig twig. A little twig twig.
พิรดาเรียกเขา เขาก็หันมานะคะสำหรับคลิปนี้พิรดาขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาชมนกน้อยทิกทิกด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ